วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา พระสมุห์สรพงษ์ สุทธวัฒโธ ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดจันทบุรี และคณะกัลยาณมิตรจังหวัดจันทบุรี ได้ลงพื้นที่ร่วมกับนายทศพล วงษ์กำปั่น นายกเทศมนตรีตำบลแสลง จังหวัดจันทบุรี พร้อมคณะได้ประสานงานและลงพื้นที่ร่วมกันที่หมู่หนึ่งและหมู่สอง เพื่อมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งบริเวณนี้เป็นจุดพื้นที่ต่ำ ทำให้น้ำท่วมสูงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน เครื่องใช้ในบ้านถูกน้ำท่วมเสียหายเป็นจำนวนมาก และในวันนี้นะคะ บุญนิวส์ก็มีบทสัมภาษณ์ของคุณทศพล วงษ์กำปั่น นายกเทศมนตรีตำบลแสลง จังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยทีมงานจากวัดพระธรรมกาย ซึ่งก็ได้กล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วม พร้อมทั้งได้ขอบคุณทางวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ที่ได้ส่งถุงยางชีพมาให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพระท่านอาจารย์พระสรพงษ์นะครับ ที่มา ช่วยมอบถุงยางชีพให้กับพี่น้องประชาชนตำบลแสลงนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครับคือน้ำท่วมนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบสาม นะครับ ก็
เป็นไงบ้างคะ
ได้รับ
เยอะไหมคะ
ครับได้รับผลกระทบกันเยอะครับ น้ำก็ท่วมสูงประมาณเมตรกว่าๆครับ เพราะว่าน้ำมาเร็วมากครับ ก็ไม่ได้ทัน ระมัดระวังกันนะครับ
ค่ะ
เนื่องจาก ครับฝนที่ตกลงมามากครับ ก็ วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์นะฮะ
ของมูลมูลนิธิวัดพระธรรมกายนะคะ
ครับ ครับของมูลนิธิวัดธรรมกายนะครับ
ค่ะ
ที่มามอบให้กับชาวตำบลแสลงครับ ในวันนี้ครับในฐานะเป็นตัวแทนของชาวตำบลแสลงก็ต้องขอขอบคุณ มูลนิธิวัดพระธรรมกายด้วยนะครับ ที่ให้ความเมตตา มามอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในตำบลแสลงในวันนี้ครับ ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอ่อเป็นตัวแทนนะคะ จากวัดพระธรรมกายมามอบถุงยังชีพนะคะ มากับท่านนายกนะคะ โอ้โห ชาวบ้านเมื่อสักครู่นี้นะคะ สะพานหัก แล้วก็บ้านนี่โดนน้ำท่วม รถโดนน้ำท่วม โอ้โหนะคะ เรามาวันนี้นะคะ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะคะ ที่สละทรัพย์มานี่ทำถูกเนื้อนาบุญทำถูกในเวลาที่เขาลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นผลบุญนี้นะคะ ทุกท่านจะไม่ลำบากตลอดไปเลยนะคะ จะมีแต่ความสะดวกสบาย แม้แต่ในเวลาน้ำท่วมก็จะมีคนมาช่วยเหมือนอย่างที่เรามาช่วยวันนี้นะคะ ได้บุญเท่าเทียมกันเหมือนมาทำเองเลยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ